มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หวยเด็ดเชียงใหม่นะคะ เปิดเลขดัง เลขต้องระวัง น้องโอลีฟเผย เลขธูปลุ้นรวยค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พบว่าประชาชนนะคะทยอยออกมาซื้อหวยตามแผงต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ ทางย่านตลาดสดยามเช้า แต่ละอำเภอนะคะ ย่านถนนมหิดล อำเภอเมืองเชียงใหม่ ย่านถนนเชียงใหม่ลำพูน สารภี ย่านถนนสถานีรถไฟ ย่านขนส่งอาเขตนะคะ แล้วก็ตามแผงข้างทางทั่วไปค่ะ ซึ่งราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นางสาวพันนีแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนกล่าวว่า ราคาหวยยี่ปั๊วนะคะ รับซื้อจากพวกหวยโควต้าแล้วก็หวยเสรีแพงมากถึง เก้าสิบสอง และ เก้าสิบห้า บาท และนำไปเข้าชุดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกสูงมากจริงๆค่ะ ก็ต้องรับสภาพนำมาขายให้กับประชาชนในราคาที่สูงขึ้น ส่วนเลขเด็ดงวดนี้คือเลข ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เกลี้ยงแผงค่ะ เลขแม่ฟองเบียร์ให้เลขเด็ดตัวเดียวมาก็คือ แปด นะคะ เป็นเลขมงคล นักเสี่ยงโชคก็เลยนำมาผสมรวมกัน แต่การคำนวณ แปดแปดสอง สองสองแปด แปดแปดห้า ห้าแปดห้า แปดห้าแปดหก ขายดีนะคะ นอกจากนี้เลขปีใหม่ หกห้า สองสอง สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง สองสองหนึ่ง หกหกห้า ห้าห้าหก ก็ขายดีเช่นกันค่ะ สำหรับเลขที่ตนเองได้คำนวณ สาม ตัวนะคะ งวดนี้ประกอบไปด้วย สามหนึ่งห้า เก้าสามหนึ่ง แปดเก้าห้า สามเก้าห้า หนึ่งสามแปด เก้าห้าหนึ่ง สามห้าแปด หนึ่งหนึ่งสอง สองสองหนึ่ง หกศูนย์สาม เก้าสามศูนย์ หกศูนย์เก้า ส่วนเลข สอง ตัวประกอบไปด้วย สามหนึ่ง เก้าสาม แปดสาม เก้าห้า หนึ่งห้า แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า แปดเก้า ห้าแปด ก็ต้องลุ้นกันนะคะ ขอให้โชคดี ขณะที่น้องโอลิฟ แม่ค้าขายขนมโตเกียวในบาร์เปิดอกนะคะ บอกว่าช่วงที่เดินทางเข้าห้องอัดเสียงเพลงอยากจุกในชื่อของโอลิฟ หีบทองคำ ในสังกัดของค่ายไหทองคำ ปรากฏว่าเลขที่จุดช่วงที่อยู่กรุงเทพก็คือเลข ห้าห้าสอง หลังจากนั้นมาจุดที่ร้านขายขนมโตเกียวอีกครั้งหนึ่ง เลขที่ปรากฏในธูปก็คือ สามศูนย์เจ็ด นะคะ เลขที่จุดที่ร้านปรากฏเป็น เก้าหนึ่งเก้า ค่ะ น้องโอลีฟกล่าวว่าตนเองดีใจมากได้นำเลขจากธูปมาไว้ด้วยกันก็คือ สามศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งเก้า และ ห้าห้าสอง ซึ่งตนก็จะลองเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ดูค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ